ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้มาลุ้นกับเจ้าศูนย์เจ็ดอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับผม ก็มาลุ้นกับนก ตัวนี้นะครับ โซนนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับผมสองกุ๊ก ตอนนี้ก็มีนกเข้าร่วมเจ้าป้อมแล้วครับผม ซีอาร์เซเว่นก็มีครับผม ก็มาลุ้นครับว่า เจ้าเสียงเล็กสองกุ๊กเนี่ยจะเข้าร่วมกับเจ้าฟ้าปฐมไหมโอ้ยไม่ใช่ จะร่วมกับเจ้าศูนย์เจ็ดไหมครับผมเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ ตอนนี้ผมวางตามสายไฟเลยนะครับผม ไม่วางขวางนะครับผม นี่ครับ ได้เสียยังไงก็มาลุ้นกันครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฟัง นกป่าคุยกันเองเลยนะครับจะได้ตัวไม่ได้ตัวก็ ลุ้นกันเลยครับผม โอเคครับผมมามามาลุ้นกับเจ้าศูนย์เจ็ด จะได้ตัวไหมครับนี่ นี่ครับน่าไม่น่าจะรอดแล้วครับ ถ้ามาขนาดนี้แล้ว นี่ครับผม จะได้ตัวไหม มีตัวอยู่ข้างบนด้วยนะครับ มีตัวอยู่ข้างบนด้วย มีตัวอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง มาอีกแล้วครับ ทำนองเดียวกันครับเข้ามาแล้ว ไม่ไม่อะไรครับตอนนี้ศูนย์เจ็ดก็ขยับปีกอยู่ครับ เนี่ย เข้ามาไม่ดุครับเข้ามาไม่ดุ เข้ามาไม่ดุ ดูครับ นี่ครับ พันเนียดอยู่ด้านซ้ายข้างล่างนะนกป่าอยู่ข้างบน เมื่อเช้านี้ได้ยินเป็นเสียงเล็กสองกุกนะครับ ดูครับ เอาละศูนย์เจ็ดก็อนอัวโดนวนหน้าวนหลังแล้ว ดู จะได้ตัวไหมเนี่ยเอาแล้ว ลุ้นครับลุ้น มีโอกาสโดดทีเดียวแล้วครับเนี่ย ถ้านกต่อขยับปีกหน่อยหนึ่งนี่น่าจะได้ลุ้นเร็วกว่านี้ นะครับ ครับอันนี้เหมือนนกต่อกลัวเขาครับ จะกระโดดลงไหมครับผมก็ลุ้นนะครับ เอาแล้ว นี่กระโดดใส่เขาเลย ไม่ไอ้นี่เลย นก นี่แหละครับนกผมนกผมไม่ค่อยได้ตากแดดนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเอาครับ ก็เดินล้อเอาแต้มก็แล้วกันครับผม เรียบร้อยถ้าโดด โดดได้เรียบร้อยเลยเอาแล้วครับนกป่าทำอยู่ นกต่อยังไม่ทำครับ ดูครับจะได้ตัวไหมนี่ถ้าเข้ามาขนาดนี้ถ้าเป็นนก ถ้าเป็นฟอร์มเดิมนี่เรียบร้อยตั้งนานแล้ว อ่ะเราก็บ่นไปครับ มีแนวโน้มว่าจะได้แต้มครับวันนี้ เอามาอีกตัวแล้วครับลงมาอีกตัวแล้วเลยเลยครับเลย นก โดดไม่โดดครับนี่แล้ว โดดไม่โดดครับ เสียงกลางๆครับ อืมถ้าใครจะปีกหน่อยนะลูกเอ้ย ถ้าหนูพองขนอย่างเดียวไม่ได้ลูกหนูต้องขยับปีก เรียกหน่อยลูกเรียกหน่อย เรียกหน่อยลูกเรียกหน่อยขยับปีกเรียกหน่อยลูก นี่ครับ โดดแน่ครับตัวนี้ เมื่อเช้านี้ก็ไอเอี้ยงกระโดด ตัดหน้านกป่า ต้องใช้ตกใจไอเอี้ยง ขยับปีกหน่อยลูกเอ้ยเรียกหน่อย พ่อก็เอาข้าวให้กินอยู่ด้วยลูก ได้ล้นแล้วครับ เอาแล้วครับ ศูนย์เจ็ดขยับปีกแล้วครับผม ขยับปีกแล้วครับโดดแน่ครับ นี่ครับท่าไม้ตายของศูนย์เจ็ด ไม่เหลือครับยึกยักแล้วครับอืมหันตูดใส่ซะงั้น หวยมาโอเค หวยหน้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม ดูครับ โอ้ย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 รถอืมรถ โดดแน่ หวยเอาแล้วครับขยับปีก ศูนย์เจ็ดจะขยับปีกอย่างนี้นะครับเป็นนก เน้นขยับปีกครับแกแกออดเบาๆโดดแน่ครับโดดแน่ ฟันธงว่าโดดแน่นอนครับผม ฟันธงแน่นอนครับโดดแน่ครับ จะโดดตอนไหนแค่นั้นนะครับจึกจึกแล้วครับจึกแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว ก็เป็นธรรมดาของนกครับที่มันเวลามันทำแล้ว นกป่ายังไม่โดดนี่มันก็เหนื่อยมันก็จะเดินวน ตามสเต็ปของนกทุกตัวครับไม่มีนกตัวไหนไม่เดินวนครับ เอาครับนี่ครับจึกแน่ครับจึกแน่ มอไซค์ก็ไปเสียงดังซะด้วย จึกแน่ครับนี่จึกจึกแน่นอนครับ นี่ เดี๋ยวได้ล้นครับได้ล้นตัวนี้ได้ล้นมากเลยเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังล้นเอาจึกเอาจึกจึก ยึกยักแล้วครับ เบาดิลูกเบา เน้นหน่อยเน้นหน่อย เน้นหน่อยศูนย์เจ็ดเน้นหน่อยลูกเน้นหน่อยลูกแต่ละแต้มอะ เน้นหน่อยลูกเน้นหน่อยครับอยู่ไม่ไหวแล้วชักจะร้อนลนแล้วชักจะร้อนลนแล้ว เน้นหน่อยลูกเน้นหน่อยกิ๊กกิ๊กจึกเอาร้อนลนแล้วนกป่าร้อนลนแล้วครับผม ชักจะอยู่ไม่ได้แล้วพรรษานี้ โอ้ยคุณ จะบ้าตายไปโดดทำไมสายนะ เอาเอาเอาจึกลงทางล่างซะเลย <laughs> โอ้ เซ็งเลยครับ เอามาอีกตัวแล้วครับผม เอาแล้วครับ ได้ลุ้นสองตัวครับผมมีแพ็คคู่แน่นอนอย่างนี้อ้าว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  อ้าวครับเดือดร้อนแน่ครับ แต่ไม่ได้เลยสักตัวเหรอครับ ใจร้ายมากเกินไปแล้วใจร้ายกับแอนดี้นกเขาใหญ่มากเกินไปแล้ว เอาแล้วครับศูนย์เจ็ดโมโหแล้วชักจะโมโหแล้วคูไปดอกนึง เดินไม่ค่อยสะดวกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อืมนกป่า พอคูแล้วครับ รถก็มาบ่อยๆเวลานกเข้ากัน นะครับเราได้ลุ้นแพ็คคู่ครับ แต่อันดับแรกเอาตะกดไปก้อนหนึ่งแต้มครับผม ดูสิจะเป็นอะไร ดูสิดูสิ จะโดดไม่โดดจะโดดตอนไหนจะโดดไม่โดดครับ ไม่ครับผมอยู่ในหน้าจอนี่ สองตัวเต็มคาราเบลแล้วครับ อืม อืมครับ โดดตอนไหน จึกจะจึกตอนไหนครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอ่อแต่ถึงเราจะสเต็ปเดินแต่เรายังพองขนให้รู้ว่ากูเอานะกูเอานะ ครับผม เอ่อ เอาแล้วครับ มามา กลัวตัวเมียโดดก่อนนะครับตัวผู้ตัวนี้เหมือนจะมีหนุนนะครับ อ่าเห็นพองขนอย่างนี้กูเอานะกูเอานะครับผม เจ้าศูนย์เจ็ด มาดิขึ้นมาดิแน่จริงอ่ะ อืม อืม อืมมันก็ เอาจะโดดแล้วครับ มันจะจึ๊กตั้งแต่อยู่สายบนลงมาสายล่าง นี่ครับเรียกอยู่ว่าจะเอาซ้ายหรือขวา ตัวเมียก็มาอ่อยตัวผู้ไปอ้าวโผล่ฝั่งโน้นนะ เอาดิเอาดิศูนย์เจ็ดลงปักธรณีเลยลูก ถ้าปักธรณีเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะลูก จะตีเขาอย่างเดียวมันไม่ได้นะลูกจะเราจะนักเลงอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องหลอกล่อหน่อยนะลูกนะ นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางนะครับผม โอ้โหเล่นลูกนักเลงแล้วอะ ออกไปเล่นอย่างเดียวเลยอะ ดูครับดู ดูตัวเมียฝั่งโน้นนะน่าจะเป็นตัวเมียแหละครับ นี่ครับ ศูนย์เจ็ดไม่ไม่ไม่สนแล้วจะจะล่ออย่างเดียวแล้ว เช้าได้ สองตัวแล้วครับผมได้เขาชวาเขาเรียกตัวหนึ่งเซียเซเว่นเปิดแต้มแรกครับผม แต้มที่สองก็นี่แหละครับเจ้าศูนย์เจ็ดนกกำลังสู้กันอยู่อย่างนี้ไอ้เอี้ยงจากที่ไหนไม่รู้ครับ เต็มคาราเบลเลยครับผม นี่ครับ พอมาช่วงนี้ก็เขาก็เล่นไปชุดหนึ่งแล้วก็ นี่นะครับเลาะ นกไข่ผมมันก็ประมาณนี้แหละครับผม จะโดดตอนไหนเนาะ ตัวเมียเขาเข้ามาใกล้แล้วครับตัวเมียเขาเข้ามาใกล้แล้วเนี่ยผมว่าตัวเมียจะจะเล่นก่อนเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เอาแล้วตัวผู้มาดักไว้แล้วครับไม่ให้เข้ามาเล่น เอาตัวเมียขึ้น อันนี้เลย คนละฝั่งนะคนละฝั่งนะตกลงกันดีๆนะ มันมีสองฝั่งนะ ตัวผู้อันนี้ตัวผู้อันนี้ มาเดินมาฝั่งนี้ตัวผู้เดินมาฝั่งนี้ ตัวผู้เดินมาฝั่งนี้ ตัวผู้เดินมาฝั่งนี้ โอ้ยเนาะตะลงทั้งหน่อยนะ ลงทั้งหน่อยเนาะ นี่ครับเนี่ยเนี่ย อ๋อนี่ขึ้นชานเลยนะ ขึ้นชานเลยนะครับขึ้นชานเลยนะเนี่ย เอาละศูนย์เจ็ดเล่นแล้วครับผม ขึ้นชานเลยกิ่งก้อยขึ้นหน่อยเดียวก็เป็นคอนแล้วลูกเอ้ยแล้วหนูไปขึ้นคานทำไมครับ หนูจะไปขึ้นชานทำไมลูกคอนก็มีทำไมไม่เหยียบครับ เอาขึ้นคอนเลยดิ โอ้ย ให้ตายเถอะพระเจ้า คอนมีไม่เหยียบไปเหยียบชานพระเนี่ยนี่นี่ไอตัว ตัวเมียตัวเมียจะเล่นก่อนนะผมว่า เนี่ยไปมันไปอยู่ทำไมอย่างนั้นนะ เดี่ยงหน้าเดี่ยงหลังอยู่นั่นนะ โอ้ยเงือดไหล เอาละ มันได้ก็โดดไปสิลูก เอาเอาเลย จะโดดตอนไหนครับเนี่ย อ๋อ อ่ามึง นี่ครับผม เน้นเน้นหน่อยศูนย์เจ็ดเน้นเน้นหน่อย ลงขยับปีกก็แป๊บเดียวเพราะว่าน่าจะได้นะลูก เน้นหน่อยลูกเน้นหน่อยลูก เน้นเน้นหน่อยให้คุณผู้ชมเขาได้ ให้ เอฟ ซี ได้ชม คลิปสวยๆหน่อย เน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อยอย่าเดินเลาะให้มากนักสิ เอาแล้วครับขยับปีกอยู่นะ เห็นเห็นมันเดินเลาะอยู่แต่ว่าปลายปีกมันยังปุ๊บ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 อยู่นะครับผมดูสังเกตดีๆนะครับ เอาเร็วเร็วเร็ว เอาสักเอาสักทีเอาสักทีดิ อ๋อ เอาดิเอาดิเอาเอาเร็วๆใช้ทีเด็ดอ่อยเอาเลย เอาสักทีเร็ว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  พ่อไม่บนนะลูกพ่อไม่ใช่พวกสายบนนะเอาแล้วครับ ตัวเมียมาแล้วผมว่าถ้าตัวเมียขยับเข้ามาอีกหน่อยนึงนี่มันเล่นแน่นอนอะตัวเมีย ตัวเมียเล่นแน่นอนครับอย่างนี้ ถ้าถ้าถ้าตัวผู้ติดมีโอกาสได้แพ็คคู่นะครับแต่ถ้าตัวเมียติดก่อนเนี่ย จะจะน้อยมากที่จะได้แพ็คคู่ เอาครับผม ดูครับ เอาแล้วลูกเน้นเน้นหน่อยตัวเมียอวยหน้าเขาหาแล้วอ่ะ อืม อืม ดูครับดู โดดสิครับ โดด อือหือ นี่ครับ ศูนย์เจ็ดขยับปีกปั๊บปั๊บปั๊บเลย อืม หันหน้าไปอย่างนั้นแล้วมันจะกระโดดได้เหรอ อย่างนั้น เนี่ย อวยมาทางนี้จะอวยไปทำไมทางนั้นนั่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 นไอ้พวกตัวแปรเนี่ย สำคัญเลยนะพวกตัวแปรเนี่ย เอาเร็วหนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามเอาเร็ว โดดเดี๋ยวพร้อมกันเลยเอาคนละฝั่งอะ เชียร์ไม่ขึ้นเชียร์ไม่ขึ้น เอาดิเอาดิลงลง เอาเร็ว เอาเร็ว เร็ว เอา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 เร็วจะทำอะไรก็ทำเอาแบตก็จะหมดโอ้โหตายเลย เอาเร็วเร็วเร็วโดดโดด โดด โดด <laughs> กูอยากจะจับ มึงกระโดดใส่คุกพะเนียดดิ เนาะ อืม เอาจะทำอะไรก็ทำเร็วเร็วเร็ว โอ้ยตายคนที่บ้านก็จะมารับไอ้ตัวเล็ก เออ นกก็ไม่ยอมโดดสักทีนี่โอ้ ตาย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  เอาลูกเอาเร็วเร็วศูนย์เจ็ดเน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย เน้นหน่อยลูกเน้นเน้นหน่อย เน้นเน้นหน่อยครับเน้นเน้นหน่อยเอาเร็วเร็วแพ็คคู่เลยเนี่ยโบ๊ะบะเลย เอาเลยเอาเลย นี่ไม่ตีทีกูโดดใส่เลย ศูนย์เจ็ดชักยั่วแล้วครับ ไม่ตีสักทีเนี่ยจะออกเพื่อเนี่ยเป็นล่อเขาเลย นี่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 เป็นไง เออเป็นไงมึงเป็นไง มึงจะเอาไม่เอา <laughs> นี่ครับโมโหแล้วไม่ตีสักทีอ่ะเนี่ยลงข้างล่างโอ้โหตาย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  เออ เออ ขึ้นไปดิ เอาเร็ว โอ้ นี่นะมันก็มันมันไปนะแต่ว่ามันไปกระโดดใส่ชานพะเนี่ย เนี่ย ตัวเมียมานี่ตัวเมียมานี่มานี่เลยตัวเมียมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลย เนี่ยขึ้นไปเนี่ยกระโดดมาเนี่ย เนี่ย นกต่อยั่วแล้วไม่เอาแล้วไม่ จะล่อแล้วนกต่อจะล่อแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเตรียมแบตเตรียมอะไรไว้ก่อน ติดต่อไปหา หนูโทรไปเลยนะโทรคุยเลยนะ ว่าอยู่ไหนถึงไหน ก็วางเลยลูกไม่เป็นไร อืมหายไปไหนเนาะตัวหนึ่งทีนี้ อ๋ออยู่ซ้อนกันอยู่ครับ อยู่ซ้อนกันอยู่ครับ โอเค จะได้ตัวไหมครับทำไมอืดอย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่างเลยไม่เอาเลยฮะ <laughs> แต่ตีก็ไม่ตีนี่ จนนกต่อ มันก็สุดแล้วนะ จะเอาก็เอาสิครับโอ้โหตายแล้วผมไปเอาแบตมาเมื่อกี้ อ้าว มันกระโดดใส่อะไรใส่คอนหรือเปล่า เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โห ไม้ผมตกครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับผมก็เป็นนก ป่าสมุทรสงครามนะป่ามะพร้าวนะครับผมกว่าจะได้ก็โดดจนไม่รู้จะโดดยังไงครับแต่ว่าไม่โดดใส่คอนนะครับเป็นโดดใส่ที่อื่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียตัวผู้เดี๋ยวลองเอ่อสำรวจดูว่าเขาใช้ตัวเมียหรือตัวผู้นะครับผมและมีทีเด็ดไหมมี หนวดมงหนวดแมวมีหมกซับมีบัวแต้มไหมนะครับผมโอเคครับ สภาพของนกจะเป็นนกตัวเล็กนะครับไม่ใช่ไม่เหมือนนกป่าข้าวนะครับผม บัวหายไปหมดแล้ว
บอกว่าจะออกตั้งแต่แปดโมงครึ่ง สุดท้ายบอกว่าเพิ่งออกจากบ้าน
ครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ถือว่ากว่าจะได้ก็ได้ลุ้นมันนะครับก็ให้ความสุขของเรานะครับผม ถ้าไม่โดนถ้าไม่อะไรแล้วก็ ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม โอเคครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่มาลุ้นด้วยกันจนจบคลิปนะครับผมส่วน อี พี นี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี และ คุณผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ